ขยับไปที่สองจะเป็นสาวนะคะพี่คริสติน่า อากีล่าแล้วก็ปามี่นะคะที่หลายคนอาจจะไม่คาดคิดค่ะว่าทั้งคู่ได้ปล่อยอัลบั้มแรกออกมาในวันเดียวกันเดือนเดียวกันแตกต่างกันแค่ปีเท่านั้นนะคะซึ่งเมื่อวานนี้ก็เพิ่งจะครบรอบกันไปค่ะ ปล่อยอัลบั้มแรกในวันเดียวกันต่างกันแค่ปีที่ปล่อยเท่านั้นสำหรับสองศิลปินสาวตัวแม่ในตำนานอย่างคริสติน่า อากีล่าและปามี่ค่ะโดยพี่ตีนาในวัย ห้าสิบหก ปีก็ได้โพสต์ ไอ จี ภาพย้อนวันวานสมัยที่ออกอัลบั้มชุดแรกนินจาเมื่อ สามสิบสอง ปีที่แล้วนะคะซึ่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมเป็นวันครบรอบการออกอัลบั้มค่ะเจ้าตัวก็ได้เขียนข้อความสุดซึ้งพร้อมขอบคุณแฟนเพลงนะคะที่ได้มอบความทรงจำความรู้สึกที่ดีความเป็นห่วงเป็นใยกันและขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ในทุกๆเรื่องและทุกสิ่งที่ทำค่ะ ด้านนักร้องสาวมาสเตอร์ปามี่อีฟปานเจริญนะคะซึ่งก็เชื่อว่าหลายคนยังจำกันได้ดีกับเพลงแรกที่ปล่อยออกมาอย่างเพลงอยากร้องดังๆนะคะพร้อมกับท่าเต้นที่เป็นเอกลักษณ์และในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมวันเดียวกับพี่ตีนาก็เป็นวันครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีของอัลบั้มปามี่ด้วยซึ่งเป็นอัลบั้มแรกของเธอนะคะโดยเจ้าตัวก็ได้โพสต์ ไอ จี ในวันครบรอบแล้วก็บอกว่าจาก ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันหนึ่ง วันนี้ครบ ยี่สิบเอ็ด ปีเต็มแล้วค่ะ ส่วนแฟนๆ คนไหนที่อยากฟังสาวปามี่ร้องแบบสดๆ บนเวทีสุดยิ่งใหญ่อย่าง MONO29 พัทยาเคาท์ดาวน์ สองพันยี่สิบสาม มาเจอกันได้นะคะ โดยปามี่มีคิวขึ้นเวทีในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม อย่าลืมมาพบกันที่แหลมบาลีไฮค่ะ